ย่าเป็นยังไงกันบ้างล่ะ สวัสดีนะคะวีเอ้ยเย่เย่เย่อะเย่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 อะ ยาโอ้โห เดี๋ยวนะตะกี้นี้เกิดอะไรขึ้นนะ หนู <laughs> อยู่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 มันก็เรียกว่ายังไงดี แชทเยอะมาก น่ารักมาก อุ้ย สวัสดีนะยินดีต้อนรับนะคะ แชทวูบนะจริง <laughs> แชทรีบไม่ไหวแชทรีบไม่ไหวเลย ก็ไหนๆวันนี้ก็เป็นวันเกิดของหนูแล้ว ก็ใครนะคะตาดี ก็จะเห็นบางอย่างที่ใต้ description หรือว่าใต้คำอธิบายของไลฟ์หนู นั่นก็คือ มาเมิดวันเกิดของหนูเองค่ะ นี่เป็นไง merch ของหนูก็เปิด pre-order ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 11 สิงหาคมนะคะใน V4 Shop นั่นเองค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับคนที่เพิ่งมาใหม่กันด้วยนะคะ เอาล่ะ ไหนๆ ตอนนี้เราก็มาเจอกันในวันเกิด แล้วก็ดีๆของฟูมิแล้ว ในเมื่อหนูโตขึ้นอีก1 ปีแสดงว่าหนูอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหมเพราะงั้น เราพร้อมไป ศึกษาดูใจกันเพิ่มไหมคะ เอาละนะ พร้อมนะ Let's go <laughs> ก็สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาฟูมิก็ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะฟูมิชื่อว่าฟูมิเฮาส์ค่ะ ซึ่งคำว่าฟูมิมาจากคำว่าฟูที่มาจากคำว่า ความฟูของขนมปัง นั่นเองค่ะ ซึ่งความฟูนั้นก็เป็นตัวของฟูมิเองใช่ไหมcharacter sheet ของฟูมิมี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 ก็ชุดนี้นะคะเป็นชุดแรกเลย ซึ่งก็มีชื่อฟูมิฮาสึ birthday 19 July หรือ 19 กรกฎาคมนะคะ แล้วก็ส่วนสูง 160 แฮชแท็กที่ใช้นะคะ fan tag เป็น #FumiHouse Live stream #FumiLive Fan art #art4Fumi แล้วก็ singing #FumiSing แล้วก็ cooking เป็น #FumiCook Gaming #FumiGaming Memes เป็น #FumiMeme ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นชุด Cooking อันนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นใน เพลง original ของฟูมิแล้วล่ะ สุดท้ายจะเป็น ทรงผมเพิ่มเติมค่ะ ที่มี ของฟูมิแล้วก็โดคุงนั่นเองค่ะ <laughs> มีทั้งหมด1 2 3 4 5ทรงเลย เย้ มีทั้งผมสั้นผมยาว ผม เปีย แล้วก็มีtwintail ponytail ค่ะ แล้วก็ไหนๆแล้วก็มาที่คาชิตกันแล้วใช่ไหม บอกเลยว่าเราไม่ได้มาแค่คาชิตอะ หนูบอกเลยนะ ว่าไม่ได้มาแค่คาชิตเพราะว่า เรา นั้น จะมาถ่ายรูปกันค่ะ วิ เอาล่ะ ต่อไป นั่นก็คือการ โชว์โมเดลของหนูแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาโชว์กันทีละส่วนเลยไหม ขอโชว์แป๊บ เออ ก็เรามาเริ่มจากอันแรกกันเลย กิ๊บบนหัวของฟูมิค่ะ นี่ก็คือ House Gate Clip ค่ะ เป็นประตูเชื่อมต่อจาก cloud ของ Farmhouse นะคะ กับโลกของคุณมนุษย์นั่นเอง ต่อไปนะคะก็เป็นโบตรงคอของฟูมินะคะ ที่มาจากถุงขนมปังแถวแดงของ Farmhouse นั่นเองค่ะ อย่ากล้าเยอะไม่กล้ามองจอวายวาย ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรนะ แล้วก็แจ็คเก็ตนะคะของฟูมิก็มาจากถุงขนมปังฟาร์มเฮาส์ห่อสีแดงค่ะ เรียกว่าเป็นห่อเดิมที่ ทุกคนนั้นคุ้นชินกันมาอย่างยาวนานนะคะ ทำไม วันนี้ ตื่นมาแล้วฉุนเฉียว ไม่ใช่ <laughs> แล้วก็ต่อไป ว้า ลืมทำการบ้านว้าตายแล้วหนูลืมทำการบ้าน โอ้ตายแล้วนี่แหละ อันนี้คือหน้าของหนูเวลาลืมทำการบ้านค่ะ ไม่มี ตะกี้นี้พูดผิดพูดผิดเขินเลยเขินโอ๊ย หนูไม่ได้ทำอะไรผิด ใช่ ไม่ได้ทำอะไรผิด เฮียบอกอะไรนะ อะไรนะ เปล่าเปล่าไม่มีอะไร เขินเขิน หนูยังเป็น ชุดนี้ได้ด้วยฮอปป่า ง่า เป็นยังไงล่ะ พอจะเป็นแม่ครัวของคุณมนุษย์ได้แล้วหรือยังคะ เป็นคัพเค้กคัพเค้ก คัพเค้ก you know คัพเค้ก แล้วก็มี ผ้าคลุมสำหรับการเลอะค่ะ เป็นไงบ้าง บอกเชฟน่าอร่อยแต่อย่า อย่า อย่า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 กินเราเลยนะ แล้วก็ ถุงเท้าของหนูนะคะเป็นหัวใจ ฮึบ ฮึบ งั้นเรามาถ่ายรูปชุดนี้ด้วยกันไหม อ่ะนะ มาถ่ายรูปด้วยกันนะคะ เอาเป็นฮึบฟ้า ฮ่า วิว หรือว่าจะ ชอบ ตกใจไหมล่ะ ตกใจไหมล่ะ แล้วตกใจไหมล่ะ มายื่นหน้ามามองเด็กดื้อ เด็กดื้อทุกคน แล้วก็นอกจากจะมีชุด cooking ของหนูแล้ว ก็ยังจะมีชุดสุดท้ายค่ะ เป็นชุด ไอโจ แอ ชุดไอดอลจริงๆนะ เอาจริงๆ ชุดปกติ หรือว่าชุดทุกอย่างของหนูสามารถเปลี่ยนทรงผมได้ด้วยทุกคน อย่างเช่นอันนี้ นี่ นี่ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ อ้าว เรียกว่าจะเป็นผมสั้น นี่ถ่ายรูป นี่ แหละ <laughs> แล้วก็หนูมีอันนี้ด้วยนะ ทุกคนลองตกใจนะ ว้า ไอ้ยิงหนึ่งไหมไอ้ยิงไหมฮุบว้า เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ สนุกกันไหม ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะที่เข้ามาเล่นกิจกรรมกับฟูมิมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่อยู่รอดูการเติบโตของฟูมิแล้วก็ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณจริงๆค่ะ ดีใจที่มีคุณมนุษย์ มีพี่ๆทีมงาน มี ดกคุง มีพี่ทีมยืด มีป๊าป๊าหมาม้า มีพี่ดีไซเนอร์ ขอบคุณทุกคนมีสกาเลตขอบคุณเพื่อนๆ VTuber ขอบคุณพี่ๆทุกคนจริงๆ ก็อย่าลืมไปคอมเมนต์ความรู้สึกเกี่ยวกับการฟังเพลง ความสุขความรักนะคะ ด้วยกันนะคะลอยบนฟาร์มเฮาส์ความสุขความรักให้เธอ ให้โปรดจงมีรอยยิ้มที่สดใส เพิ่มความสุขความรักเข้าไป กระจายลงไปถึงหัวใจเธอ น้องฟูน้องฟู ฟิว <laughs> ฟิล์ม